ลัคนาราศีพิจิกครับมาเช็คดวงรายเดือนกันนะครับเดือนมกราคมปีหกเก้านะครับชาวพิจิกท่านใด ไม่ทราบลัคนาสถิตเวลาเกิดที่ชัดเจนโดยช่วงวันเกิดนะครับ ผู้ที่เกิดราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดช่วง สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณครับก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีพิจิก พิมพ์คอมเมนต์ดีกันก่อนนะครับเป็นดาวประจำตัวดาววาสนาก่อนเป็นดาวพระอังคารครับตัวแทนดาว คือเลขสามนะครับพิมพ์เลขสามรัวๆเก้าตัวครับ สามรัวๆเก้าตัวแล้วตามด้วย คอมเมนต์ขอเป็นสิริมงคลของท่านครับพรสิ่งใดอันประเสริฐพิมพ์ลงมานะครับขอให้ท่าน สุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้ก็จะพยากรณ์ของดวงรายเดือนนะครับวาสนาการงานการเงินความรักแล้วก็ดวงโชคลาภนะครับ ก่อนอื่นเลยดูสำหรับดวงการงานครับชาวพิจิกช่วงเวลานี้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับดาววาสนาก็มีการย้ายในเดือนนี้ หนึ่งครั้งแล้วก็ดาวเจ้าเรือนกัมมะครับดาวอาทิตย์เนี่ยมีเกณฑ์ย้ายเช่นเดียวกันนะครับในช่วงกลางเดือนเลยช่วงต้นเดือนครับช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสี่มกราคมครับดาวอาทิตย์ก็ยังเจ้าเรือนกัมมะครับการงานยังอยู่ที่เรือนการเงินนะครับยังเป็นตำแหน่งที่ดีด้วยนะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรงานยังคงส่งผลเรื่องของการเงิน และมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยเล็งลัคนาอีกพฤหัสบดีเป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่หรือความก้าวหน้านั่นเองครับ ใครทำงานองค์กรงานประจำงานบริษัทก็ถือว่าเรื่องดีแน่นอนครับผู้ใหญ่เล็งมาเนี่ยก็ส่องแสง คุณมีแสงอยู่ผู้ใหญ่ก็ให้ความช่วยเหลืออย่างดีนะครับอาจจะ มองว่างานช่วงนี้ในดาว ดาวพระพุธเนี่ยเจ้าเรือนลาภะก็ยังส่งผลเรื่องของโชคลาภการเงินจากงานที่ทำอยู่ แล้วก็พระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนอริแปลว่าความโดดเด่นอาจจะทำให้เรา มีปัญหาแต่มีคนไม่ชอบเฉยๆนะแต่ถ้าทำปัญหาอะไรเราไม่ได้นะเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังดูอยู่ แล้วก็ในเรือนเขาเรือนพฤหัสบดีก็เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระอีกฉะนั้นงานมันคุ้มค่ากับเงินที่ทำนะครับ เกณฑ์รายได้พิเศษก็มี ส่วนท่านใดที่เป็นผู้ประกอบการร้านค้าในช่วง ครึ่งเดือนแรกนะวันที่หนึ่งถึงสิบสี่เลยนะเรื่องของการค้าขายดีมากครับค้าขายดีกว่าคู่แข่งนะจนคู่แข่งอิจฉานั่นเองครับค้าขายดีอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็สัมพันธ์ ที่พฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยก็หมายถึงลูกค้ารายใหม่ๆนะเล็งเข้ามาสำหรับ มองเรื่องของการ ช่องทางจะจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่ก็ลุยได้นะครับช่วงเวลานี้ค้าขายดีแน่นอน ต่อมาครับดาวย้ายนะครับทั้งดาวอาทิตย์ทั้งดาวพระอังคารตั้งแต่วันที่สิบสี่แล้วก็สิบห้าเลยนะ ย้ายเกิดพร้อมๆกันนะย้ายมาอยู่ที่เรือนสหัชชะอังคารย้ายมาเป็นดวงมหาอุดนะสุดเข้มแข็งนะในเรือนสหัชชะด้วยความเป็นดาวตำแหน่งพิเศษของอังคารมันต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะแต่สำเร็จ ระยะยาวสำเร็จอย่างโดดเด่นที่สุดนะครับ ในเรือนสหัชชะพระเสาร์ยังมาอยู่ที่เรือนพันธุฉะนั้นมีเกณฑ์เรื่องของขยับขยายตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็พระอังคารเป็นวาสนาฉะนั้นก็วาสนาคุณเข้มแข็งที่สุดนะในรอบหนึ่งปีนะคุณคือเบอร์หนึ่งนะครับงานองค์กรงานประจำลุยให้เต็มที่นะโอกาสสูงนะครับชาวพิจิกต้องบอกความก้าวหน้าเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง งานองค์กรงานประจำเด่นครับใครงานราชการรัฐวิสาหกิจก็เด่นเช่นเดียวกันนะครับความ ก้าวหน้าหรือการเลื่อนขั้นพิเศษก็มี หรือบางครั้งมาในรูปแบบของรายได้หรือว่าการเงินพิเศษครับใครค้าขายก็ถือว่าค้าขายดีแน่นอนนะครับช่วงเวลานี้ ดวงเศรษฐีเปิดนะต้องบอกว่าน่าอิจฉาสำหรับชาวพิจิกนะครับดวงเข้มแข็งมากนะครับช่วงนี้เรื่องของการทำงานครับ ลัคนาราศีพิจิกเช็คดวงการเงินกันนะครับในเดือนมกราคมหกเก้าการเงินเป็นอย่างไรนะชาวพิจิก เวลานี้เจ้าเรือนการเงินนะครับดาวพระพฤหัสบดีตำแหน่งดีตำแหน่งเดิมนะเป็นอุจจาวิราชเพียงแต่ในฐานเรือนเดิมเนี่ยมันเขาเรียกมาอยู่ที่เรือนมรณะนะรายได้ไม่ขาดแต่มันก็มีรายจ่ายเข้ามาเป็นส่วนรั่วไหลอยู่นะครับ การหารายได้ก็อยู่ขึ้นอยู่กับดาวการงานแล้วก็เดือนลาภะด้วยเขาเรียกว่าดาวแทนภพ เรื่องของการทำงานแล้วได้เงินเนี่ยถือว่าคุ้มค่าอยู่แล้วตลอดทั้งเดือนนะครับงานอาจจะมีเหนื่อยบ้างนะในช่วงครึ่งเดือนหลังเพราะว่า อาจจะยุ่งวุ่นวายกับคนแต่การค้าขายมองว่าเหนื่อยแล้วมันได้เงินที่ดีเป็นเรื่องที่ดีนะครับ การเงินโดยรวมหมุนเวียนดีไม่ได้ขาดควบคุมค่าใช้จ่ายนะพระศุกร์เรื่องของการหมดกินสิ้นเปลืองเจ้าเรือนวินาศด้วยนะครับฉะนั้นช่วงครึ่งเดือนแรกก็จะมี อย่าไปช่วยเหลือการเงินใครครับหรือว่ามีเกณฑ์ถูกผิดนัดเบี้ยวหนี้เบี้ยวนัดผิดสัญญาได้นะครับ พระพุธเจ้าเรือนลาภะก็ยังส่งผลโชคลาภที่ดีเรื่องของการเงินการลงทุนใครเป็นนักลงทุนความรู้ความสามารถเป็นเทรดเดอร์ซื้อมาขายไป ก็จะได้กำไรที่ดีนะครับก็ต้องจัดสรรปันส่วนด้วยนะครับ ครึ่งเดือนหลังเช่นเดียวกันนะครับไหนจะมีดาวย้ายเยอะมากนะเรื่องของการสังคมจะมีรายจ่ายเยอะนะภาษีสังคมการเดินทางนะครับจากงานที่ทำอยู่จากตัวคุณเองนะแต่อย่างน้อยนะมองว่ามีรายได้หลายทางหรือว่าลาภลอยหลายทางนะครับก็ถือว่าเงินก็ยังคงในลักษณะหมุนเวียนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกส่วนการเงินด้าน โชคลาภลาภลอยนั้นเดี๋ยวดวงโชคลาภนะแต่ถ้ามองเรื่องของรายได้พิเศษสิทธิพิเศษผลประโยชน์ รายได้โดยไม่ได้คาดคิดคาดฝันถือว่ายังอยู่ในตำแหน่งที่ดีทั้งหมดนะครับสำหรับดาวพระพุธ เพียงแต่เช่นเดียวกันนะครับมันจะมีเรื่องของเกณฑ์สังคมเยอะนะถ้าได้อะไรมาโดยง่ายก็อย่าลืมเฉลี่ยความสุขให้กับคนที่เกี่ยวข้องคุณจะเก็บรักษาการเงินหรือว่าลาภลอยไว้ได้นะครับ ลัคนาราศีพิจิกเช็คดวงโชคลาภกันนะครับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับชาวพิจิกช่วงเวลานี้ต้องบอกข่าวดีนะดาววาสนาสูงครับครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปเป็นดวงมหาอุดสุดเข้มแข็งสุดมงคลนั่นเองฉะนั้นมองเรื่องของภาพกว้างนะดาวเป็นมหาอุดยังไงซะ ปัญหาชีวิตจะราบรื่นอุปสรรคอะไรต่างๆมันจะคลี่คลายไปหมดรวมถึงการได้ดวงดีแคล้วคลาดและก็มีโชคมีลาภนั่นเองครับ ในเดือนนี้แบ่งเป็นครึ่งเดือนแรกแล้วก็ครึ่งเดือนหลังนะครับตามเรื่องของการลุ้นรางวัลแล้วก็การที่ดาววาสนาคุณมีการย้ายด้วยนะครับครึ่งเดือนพอดี ครึ่งเดือนแรกเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้ามกราคมเลยนะดาววาสนา ยังครองอยู่ที่เรือนการเงินนะครับเป็นอุจจาวิราชถือว่ามีโชคมีลาภเด่นแล้วก็พระพุธก็ยังเกาะติดตามคุณอยู่ฉะนั้นคุณมีดาวโชคลาภตามตัวตลอดนะทั้งเดือนครึ่งเดือนแรกก็ถือว่าเด่นนะครับเลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงครึ่งเดือนแรกคือเลขเกี่ยวกับจำนวนเงินของคุณครับเลข ท้าย ธนบัตรที่คุณดูใบแรกครับหรือว่าเลขท้ายบัญชีเงินฝากคุณที่จำนวนเยอะเงินเยอะที่สุดนะครับหรือเลขห้านะครับเลขห้าแล้วก็ฐานพื้นเดิมเนี่ยของคุณคือเลขสี่นะเรื่องของโชคลาภลาภลอยแล้วก็การลุ้นรางวัลเช่นเดียวกันนะครับเลขห้านะแล้วก็ดาววาสนาเลขสามนะครับทั้งสามทั้งสี่ทั้งห้าเลยนี่ ส่วนครึ่งเดือนหลังครับดาววาสนาแล้วก็ดาวโชคลาภของคุณก็ย้ายตามกันไปอีกนะช่วงนี้ก็ยังเข้มแข็งนะวาสนาเป็นมหาอุดโชคลาภก็เป็นตำแหน่งที่ดีนะเรียกคู่ธาตุ เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงครึ่งเดือนหลังคือเลขเกี่ยวกับการพี่น้องของคุณครับการติดต่อสื่อสารของคุณเลขท้ายเบอร์โทรของคุณครับหรือเลขเจ็ดนะครับมารวมเลขพื้นชะตาเดิมก็จะเป็นทั้งสี่ทั้งเจ็ดแล้วก็ทั้งเลขห้าด้วยนะครับ ในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีพิจิกต้องการเสริมดวงด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรนะครับครึ่งเดือนแรกครับขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายสิบเก้าบาทเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับเมื่อทำบุญแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลด้วยนะครับ แล้วก็ครึ่งเดือนหลังครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางนาคปรกครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายสิบบาทได้กำลังของดาวพระเสาร์ครับทำบุญแล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับเพื่อยกระดับชีวิตชะตาคุณให้สูงส่งขึ้นให้มีดวงชะตาที่ดีรอบด้านโชคลาภก้อนใหญ่เป็นของคุณครับ ลัคนาราศีพิจิกเช็คดวงความรักกันนะครับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับชาวพิจิกช่วงนี้วาสนาถือว่าเข้มแข็งนะตัวด้วยความเป็นดาวพระอังคารครับการมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง ก็อย่าลืมนะอ่อนโยนบ้างนะเรื่องของความรักนะบางทีก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของเหตุผลอย่างเดียวนะเรื่องของอารมณ์เรื่องของการดูแลคนด้วย เรื่องของความรักครับดาวพระศุกร์เจ้าเรือนปัตตนิก็มีเกณฑ์ย้ายตามวาสนาด้วยนะถือว่าไปด้วยกันนะนะเออครึ่งเดือนแรกแล้วก็ครึ่งเดือนหลังครึ่งเดือนแรกวันที่หนึ่งถึงสิบสี่ครับพระศุกร์กับ ดาววาสนาคุณอยู่ด้วยกันครับคุณมีเสน่ห์มากนะครับเรียกว่าแฟนคนรักอยู่ที่เรือนการเงินครับกระดุมพระ ใครที่มีแฟนคนรักอยู่แล้วนะถือว่าครึ่งเดือนแรกในความรักดีมากครับสนับสนุนกันดีโดยเฉพาะเรื่องของการเงิน ถือว่าคุยกันได้นะแต่ด้วยความที่มีดาวทั้งดาวอาทิตย์แล้วก็อังคารในคู่ปะทะตัวดาววาสนาเองฉะนั้นเรื่องช่วงนี้คุณอาจจะเอาแต่ใจนะก็จะส่งผลเรื่องของ อารมณ์หรือพยายามพูดคุยกันให้ดีนะใช้เหตุใช้ผลไม่งั้นจะเขาเรียกว่าเอาชนะกันเกินไปก็ไม่ดีนะเรื่องของความรักก็อย่าประคับประคองผ่านไปได้ครับถือว่าความรักช่วยเหลือกันดีทั้งการงานและก็การเงินครับ ส่วนครึ่งเดือนแรกเนี่ยใครที่ยังโสดอยู่นี่ถือว่า คุณมีวาสนาเด่นมากนะครับเรามีมหาเสน่ห์นะเพราะดาวพระศุกร์เกาะที่เรือนวาสนาที่เรือนการเงินด้วยนะเขาเรียกว่าดึงดูดเสน่ห์ดึงดูดการเงินมีคนเข้ามาพูดคุยนะเพียงแต่ด้วยความที่พระศุกร์ก็ยังเป็นเจ้าเรือนวินาศอยู่ฉะนั้นมีคนเข้ามาบางทีก็ไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่หรืออาจจะมา แค่หยอกๆหรือหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะของคุณอยู่นะก็ คุยกันได้นะคนโสดแต่ต้องดูใจระยะห่างดูเว้นระยะห่างนิดนึงส่วนครึ่งเดือนหลังครับตั้งแต่วันที่สิบห้าเป็นต้นไปเนี่ยดาววาสนาแล้วก็ดาวพระศุกร์ย้ายนะมาอยู่ที่เรือนสัจชะเข้มแข็งแล้วครับวาสนาสูงส่งฉะนั้น คนที่มีครอบครัวคนรักอยู่แล้ว ความรักก็ยังดีขึ้นแล้วก็มีการพูดคุยกันมากขึ้นนะครับแล้วก็เล็งไปที่เรือนสุภาพด้วยเป็นความรักที่พัฒนาต่อยอดได้ใครอยู่ในช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวก็มีโอกาสทำได้ดีขึ้นหรือว่าวางแผนอยากจะ การแต่งงานก็มีโอกาสนะครับพัฒนาไปในทางที่ดี ส่วนสิบห้าเป็นต้นไปเนี่ย ดาวย้ายเนี่ยดาว อังคารกับพระศุกร์ใครที่ยังโสดอยู่ก็จะส่งผลให้คุณมีเสน่ห์ตามไปอีกอยู่ที่เรือนสาชาก็มีโอกาสพบรักจากงานจากการเดินทาง จากเพื่อนร่วมงาน บางคนก็ได้เพื่อนนะครับเป็นแฟนนะเออดาวถือว่าสัมพันธ์กันอยู่นะก็ก็สามารถคุยกันได้พัฒนาความสัมพันธ์ต่อได้นะครับเรื่องของการมีความรักเพียงแต่ในฐานเรือนหลักๆเรื่องของการ รักใหม่เนี่ยก็ยังยัง ต้องใช้เวลาพิสูจน์นะเพราะดาวพฤหัสบดียังตกมรณะอยู่ไม่ต้องไม่ได้แปลว่าจะไม่ดีครับต้องใช้เวลาพิสูจน์ระยะยาวแค่นั้นแหละครับถือว่าคนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์นะคุณคิดเสมอนะคุณหล่อเลือกได้สวยเลือกได้นะครับ